มาพูดผ่านไมโครโฟนตัวนี้นะครับ สังเกตว่าเสียงจะแตกต่างกันไหมครับ คือเสียงน่าจะเข้าที่ตัวนี้ ผมจะลอง ลูบตรงนี้ดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Channel AssMax วันนี้เราจะมาแกะกล่องไมโครโฟนแบบไร้สายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ unbox ก่อน อันนี้ก็จะเป็นเสียงแบบปกติเลยแบบไม่ใช้ไมค์นะครับ ฉีกได้เลย โอ้ย อะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกัน นี่ก็คือไมค์ที่เราซื้อมา นี่ก็จะเป็นพวกของแถมนะฮะ ของแถมเป็นอะไร อุ้ย ของแถมคือขาตั้งกล้องนะครับผม แล้วก็ไม้กันสั่น Smooth X นะครับ เป็นรุ่นชิยุนนะครับชิยุน Smooth X อันนี้คือของแถมจากการซื้อไมค์ตัวนี้นะครับ นี่คือไมค์ Saramonic B2 นะครับ B2 เนี่ยก็คือรุ่นที่มีตัวพูด 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวรับ1นะ ถ้าเป็น B1 เนี่ยก็จะมีตัวพูดตัวเดียวตัวรับ1เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่านะ นี่ก็จะเป็นใบเสร็จนะครับ ในการซื้อ นี่นะครับ นี่คือใบเสร็จในการซื้อนะครับ 7,110 บาท จริงๆเนี่ยผมซื้อมาประมาณ 6,000 มั้ง มันได้ส่วนลด1,000ผมอยากจะลองทดสอบการใช้ไมค์ตัวนี้ ให้ทุกคนได้รู้เลยว่าที่ผมพูดอยู่ตอนนี้เสียงมันคุณภาพกากมาก เพราะว่ามันเป็นไมค์จากกล้องนะครับ ผมดูมานานแล้วนี่มันเปิดยังไงวะเนี่ย ต้องเอาอันนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ ว้าว อ๋อเปิดผิดด้าน เปิดผิดด้าน ต้องเปิดด้านนี้ครับ นี่ฮะ โลโก้นะฮะเนี่ยเราต้องเปิดด้านนี้ครับ นี่โอ้ Saramonic นะครับ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นที่แบบว่าที่ reset แน่เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าในส่วนของประกันนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นคู่มือ เอาไว้ลงทะเบียนในเว็บไซต์นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ ผมพูดไปก่อน ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสายชาร์จอ๋อจริงด้วยครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีไมโครโฟนโอ้ย ผมอยาก test แล้วว่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยดีกว่าไหมไมโครโฟนแล้วก็จะมีสายชาร์จด้วยนะครับ นี่ก็คือแบบว่าเป็นตัวที่สามารถชาร์จได้เลย แบบไม่ต้องใช้ถ่านนะครับผมจะเอาตัวนี้ไปต่อกับกล้องก่อนแล้วกัน โดยใช้สายนี้ ผมต้องเอาไปชาร์จแบตก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จ ตัวชาร์จเนี่ยให้มา 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวชาร์จ ของ 3 ตัวนี้เลยสำหรับ 3 เครื่องนี้คือชาร์จพร้อมกันได้เลย เราจะตัดตอนที่เราชาร์จออกไป เพราะว่าท่านผู้ชมจะต้องมานั่งรอกับเรา ให้เราชาร์จแบตมันก็จะดูเป็นคลิปที่สะทุนเกินไป ผมจะใช้แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้แค่ตัวเดียว เวลาชาร์จไฟไฟจะขึ้นสีเขียวเดี๋ยวเลยด้านนี้
แบตหมด
ผม ขอปล่อยไว้สัก5 นาทีก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับครับตอนนี้เราก็ชาร์จแบตเสร็จแล้วนะครับแล้วผมรู้มาอย่างหนึ่งคือวิธีเปิดเครื่องเนี่ยไม่ใช่กดปุ๊บแล้วมันจะติดเลยนะครับมันต้องกดค้างไว้แบบนี้นะครับให้มันเป็นสีฟ้าและอันนี้ก็กดค้างไว้ให้มันเป็นกระพริบสีฟ้านะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีแบตมาให้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ผมคิดว่ามันไม่มีแล้วก็กดเปิดไปโอเคเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะครับผมจะขอเสียบตัวรับสัญญาณไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาพูดผ่านไมโครโฟนตัวนี้นะครับสังเกตว่าเสียงจะแตกต่างกันไหมครับคือเสียงน่าจะเข้าที่ตัวนี้ผมจะลอง ลูบตรงนี้ดูนะครับ ได้ยินไหมครับผมว่าเสียงมันน่าจะเข้านะ ก็เดี๋ยวมาลองฟังกันดูอีกทีแล้วกัน ก็คือเดี๋ยวเรามาวัดระยะความไกลนะครับความไกลของไมค์ตัวนี้นะผมจะขอหนีบไว้ที่ตรงนี้ก่อน ประมาณนี้นะครับก็เป็นไมโครโฟนที่แบบ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะคือชาร์จแบตด้วยที่ผมตัดสินใจซื้อตัวนี้เพราะว่ามันดีตรงที่ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านบ่อยนะครับไอ้รุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมใช้เนี่ยก็คือมันก็ระยะมันก็ไกลประมาณนี้ก็สามารถพูดได้นะครับแล้วก็คือถ่ายยังไม่เสร็จ1คลิปเลยมันก็ต้องเปลี่ยนถ่านแล้วนะครับไอ้ตัวก่อนนะส่วนตัวนี้ผมชอบมากคือมันสามารถชาร์จแบตได้ตลอดเวลานะครับก็คือชาร์จแบตไม่ต้องซื้อถ่านใหม่ก็ดีมากนะครับไอ้ตัวเก่าผมต้องเตรียมถ่านสำรองไว้เยอะมากนะ ก็สำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบแบบโชว์แบบนี้นะก็ให้เอามาซ่อนไว้นะมันจะมีตัวหนีบนะครับก็เอามาหนีบไว้ที่กางเกงหรืออะไรก็ได้คอเสื้อปกเสื้ออะไรเงี้ยเราหนีบไว้ซ่อนไว้แล้วเราก็เสียบสาย พอเสียบสายแล้วเนี่ยไมค์มันก็จะมาโผล่ที่ตรงนี้นะครับผมจะลองลูบตรงนี้ดูนะ นี่นะครับไมค์จะมาโผล่ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับก็ประมาณนี้นะก็ให้เก็บสายให้มันเรียบร้อย แบบซ่อนสายนะครับผมอ้าวใครโทรมาวะเนี่ยแป๊บนึงนะครับโอเคครับก็ <laughs> เมื่อกี้มีคนโทรมาโทษทีครับอันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับคุณสมบัติหลักๆนะครับผมสำหรับเรื่องสายเนี่ยก็อันนี้จะเป็นสายแบบใช้ต่อกับไมค์นะครับไมค์เนี่ยจะมี2ตัวสำหรับแบบสมมติเรามีคนนั่งคุย2คนก็มีไมค์2ตัวนะครับส่วนสายนี้ก็จะมี2สายสายนี้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับกล้อง DSLR นะครับเป็นกล้องตัวใหญ่นะครับส่วนสายที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นสายที่เอาไว้ใช้กับมือถือนะครับมันก็จะมี สังเกตที่หัวทองเหลืองมันจะมีขีดขั้น3ขีดนะครับต่อมือถือได้ส่วน2ขีดเนี่ยเอาไว้ต่อกับกล้องตัวใหญ่นะครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับวิธีใช้ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย